ทุกคนมาวังเวียง คลิปแรก กาพายุเขาเลยเนาะตอนนี้แมบแมบแมบอยู่ข้างหลัง เขามากินซินดาดกำลังสิกินแต่ว่าไฟดับเลยตอนนี้จะให้เบิ่งสภาพ <laughs> จะให้เบิ่งสภาพกินแบบนี้เลย ไปจะไหนก็ยะ
ไม่ทูมีอันเดียว
ไม่ทูมีอันเดียว
ไม่ทูก็มีคู่เดียว
เพราะว่าห่าถ้าอยู่ลุมเด็กเสิร์ฟเขาอยู่ลุมเบิร์ดเขาขึ้นมาเทิงบ่ได้เนาะอันนี้ก็ไฟดับออมออมน้องแนมเลยตอนนี้นี่ วังเวียงออนลี่นะ วังเวียงออนลี่นะจ๊ะ ไม่ว่าละสิอันนี้ โอ้ยเดี๋ยวไปเนี่ย พี่ดึก ยังว่า
น้ำซุปเขานี่แหง คนก็มาตื้มให้เอาแล้วนี่
<laughs> กะลาดกะเวอร์ละ
หิวมากเลยอ่ะ
หิวมันดิ
ท่านบ่หิวนี่บ่ได้สู่คนมาดีเลยนี่
อืม
บกล้าเสี่ยงแหววไม่ถูก
ให้เบิ่งสภาพ
ไป
ว่า
ทางนี้ก็ได้ตัว
บ่ฮู้ว่าสิมีบ่อนอยู่บ่เคาน์เตอร์
มืดเลยมืดตื้อๆเลย
มีบ่บ่มีมาเอาตัวนี้นะคู่เดียวนี่แหละ
มีบ่ ลงมาสิ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็มืดแบบ มืดตื้อๆแห้งตอนนี้ พายุเขาวังเวียงเนาะบ่แม่ บ่นเลย มืดไฟดับเบิดอยู่นี่นะ กำลังว่าสิกินซินดาแซ่บๆมีแต่เฮานี่แหละเบิดหานเลย เป็นประสบการณ์แรกเนาะมาเจอมาลินแล้วมาเจอพายุ อุ้ย
อ่า นักสัตว์เลย
มันสิไหม้
ก็จาน
เห็นอยู่บ่เวลา
เห็นแต่ว่ามันจะจานเขาก็แกะมัดไปแล้ว
อืม
นี่นะ
ตายคักไป ทำยีดเบิ่งอะน่ะ เด้ เอามันสิดับอีวะ
เราโอ้โหฟังอยู่ หดหัว
แม่พี่น้องมือบรรยากาศในห้าง
จะเป็นตัว
คนกับหัวลงอีเด้
เขาแก่เบิด
บรรยากาศนี่ค่ะ ก็บ่คิดว่าสิมีฝนเพราะว่า ก็แม่นอยู่ว่าเพิ่นเตือนแล้วกรมอุตุว่าพายุเข้าแต่บางเช้าเนี่ยอากาศดีแรงแต่ว่าพวกน้องแนมไปพากันไปรอตอนเช้าหั้นเนาะอากาศมันแบบ
เรียนกัน
ฝนน้อยหนึ่งนะ
เรียนกันกินคนละตัน
เออเปลี่ยนกันกินคนละตอนไม้ทูก็มีคู่เดียวอีกได้ล่ะ โอ้เสียงปะ กินทรมานยังวะ
ที่สุดจ้ะ
ที่สุดแล้ว มันน่าสิเป็นตอนเราออกจากก่อนออกจากโรงแรมแต่ว่าออกจากมาแล้วแล้วก็มาเป็นนะ
เปลี่ยน กูแม่งเขาจะฟันไฟเอาวะ
เออ
บอกฟันไฟ
ทางนั้นดับไปเลย
ว่าแต่อันนั้นขึ้นเลยกูละภาคแต่กูละไฟ
ฝั่งนั้นมืดไปเลยพี่น้อง ฝั่งนั้นมืดไปเลยพายุเขานะ
ยังไงยังไงเราอะยังไง
เอาเราแนมสิกินก่อนซะ
คือแบบนี้แหละ ปิดแบบเนี้ย
ตัวนี้เอาได้
เดินแล้วเดินแล้ว
มากินกลางสายฝนกลางพายุเนาะมื้อนี้
ตัวนี้ก็นั่งอยู่นะแพ้อยู่ ตัวนี้ยังนั่งอยู่นะแพ้อยู่ กินว่า
โอ้ เป็นตาย้านแฮงพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ ตรงนี้ตอนนี้มันมาฮอดหาดแล้วฝนมันจึงตกหั้นนะก็เลยจะย้านแหน่
ค้าขายอยู่นี่ต้องเสี่ยงอีหลีเลย แม่นว่าน้ำมันนะจุดท่วมแพนะบอกไวๆ
ปล่อย
แต่ว่าปกติมันก็ยังเขาเห็นนั่นฟ้องมาอยู่นะแต่นี่จุดเพียงมันน้องเกิดแล้ว
ใช้เวลามันเห็นบอกเขาบ่ได้วนแผลเลยอย่างว่าเขาไปเอาเครื่องอยู่หลุมเนาะเขาคิดว่า
กับแม่แล้วนกเครื่องเขาเจ้าดูอ่ะนั่นอะไร คนกับเราที่ขึ้นมานี่ได้จังได
อยู่ตอนหน้าเฮานี่แม่นแม่น้ำซองเด้อพี่น้องเด้อตอนหน้าเฮานี่แม่นแม่น้ำซอง ที่ว่าคนพายเรืออิหยังหลายๆหั่นนะ เอื้อยย่าว่าฝนขึ้นบุดเดียวตอนน้องแนมมาหันมันเป็นแพว่าสิถ่ายให้เบิ่งงามๆเนาะเขาจะเป็นเรือแพขี่หลินอยู่บนนี้หั้นนะแล้วบัดนี้ฝนตกฝนตกเลยมึงแม้มันสิท่วมแพแล้วบุดเดียวนึง น้องแนมสิเอาให้เบิ่งเด้อ มันจะบ่เห็นแจ้งแน่เพราะมันเป็นกลางคืน อือฮึ เด้ มันสิกะสิเห็นบ่แจ้งมันซูมได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะค่ะ แพมันมืด หากแต่ว่าตอนหน้าเฮานี่แม่นแม่น้ำเด้อตอนหน้าเฮานี่น้ำท่วมแพเขาที่ว่าเขานั่งดินกินอาหารนี่นะ บา อันนั้นก็เป็นร้านอาหารอีกร้านอาหารหนึ่งเนาะ เอ้ย เอารถได้ แซ่บบ่กินกลางสายฝน
แซ่บหลาย
เพิ่นนะเพิ่นนะ
ความ
เอาบ่
เอา
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขนาดว่าผ้าโยเขาก็ยังแสบเขายังเขาสินั่งกินแบบปกติ <laughs> หิวแห้งตอนนี้ ตอนนี้เฮากินอย่างแน่เพราะว่าไม้ทูมันมีหนึ่งคู่ เด็กเสริมในหานี่ยังบ่อยู่เลยเนาะมีแต่เฮานี่แหละเพราะว่าสันเทิงเขาเจ้าบ่ได้น่าจะบ่ได้เปิดเพราะว่าน้องเนี่ยเห็นแต่สันลุมเขาขายทำอีหันเฮานางอยู่สันลุมอยู่แล้ววันนี้ฝนตกก็เลยพากันแล่นขึ้นมาสันเทิงพี่น้อง คืออยากนั่งกินวะ
ไม่เอา
เอ้ยยา
บ่มีสติแล้วหนึ่ง
บ้านนั้นมาไว้เฮามึงบ่เทงนักกูซื้อเสื้อทองน้ำซุปใส่ดาวอันนี้
ที่เราแม่เมื่อคืนนะนะ
เมืองแม่ทองน้ำซุปใส่จองหน้าเมืองแม่นี่นะ โอ้สติโมเมนใจไปอยู่กับพายุหมดเลยนะนี่นะ
อยู่ห้องเบาตัวนี้นะ
<laughs>
โอ้ย
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ปะ
ปะไว้นี่แหละบัดอันน้ำซุปวันนี้เมื่อกะเท
ถ้าก็จะงงเอาเตว่าสิกินน้ำซุปวะเตก็เลยถามเนาะ ควรอบอวนจริงๆเลยนะท่านผู้ชมนะ หอม
ลมเริ่มหายแล้วนี่ ลมเริ่มมาแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะสาดเนาะฝน
แบบนี้เราได้ เอาสิเราได้ ใครแต่ห้องอาบน้ำเลยอ่ะแน่
ดีแล้วตอนเขาเลาะลิ้นอยู่ค่ะนะบ่ตกค่ะนะ
เขาจะเอาตัวนี้แหละลงเป็นคลิปแรกพายุเข้า มาเจอมาหลินทริปแรกก็เป็นนานพายุเข้าเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะที่ลึกหลาย
ถกใส่ได้แม่นี่นะถกใส่ได้แม่
วันที่เท่าใดมื้อนี้17ก็บอก ฮอดบ่17 15
หา ก็ได้ก็ไป หูฉันตัวหา
มื้อนี้วันที่15มีนาปี2022เนาะพี่น้องเนาะน้องเนมก็สิให้เบิ่งว่า พายุเข้าวังเวียงหักฮ้อนเห็นอยู่กรมอุตุเพิ่นอันนั้นหันเพิ่นแจ้งแต่ว่าวังเสาร์นี่มันอากาศโคตรดีเลยก็บ่ได้คิดว่ามันสิแห้งขนาดนี้ก็เลยว่าพากันลงมากินสินดาดก่อนสินะ
ฉันจะเสี่ยงไปเอาไหมถูก พอนี้นะ ทานจะสิเบิร์ด นะ สิ่งที่มันมีอยู่นี่เนาะ
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องสิให้เบิ่งพายุเข้าวังเวียงเพราะว่าหลายคนก็ ย้านคันเวลามีพายุแล้วก็บ่มีไผกล้ามาแต่ว่าเราหั้นได้เห็นตอนมีพายุแล้ว
เปิดไฟอยู่ปะ แม่เด้ งานที่ร่วมกันพูดว่า
ความเลยวะ
เด้เทียนเหมือนกัน ออกมาเรียนเดี๋ยวเบิ่งไหม
เบิ่งเด้อเราไปเบิ่ง
ตอบถูกมั้ง
เว้ยพี่น้องฟ้านั้นไฟขึ้นแหละสิพาไปเบิ่ง มันท่วมใกล้ๆหั้นเด้มันเป็นแม่น้ำทางกลางนี่ เห็นบ่เป็นแม่น้ำทางกลางอันนั้นมันสิท่วมแพแหละน้ำค่ะ ตาย้านโคตรเป็นตาย้านเลยมื้อนี้นะ ปา เฮาก็สิให้ น้องแนมสิให้เบิ่งใกล้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าซูมไปก็คือเก่ามันมืดหั้นนะก็เลยว่าสิให้เบิ่งส่ำนี้เดี๋ยวตอนเช้าสิให้เบิ่งวิวอีกเทื่อนึงแต่ว่ามื้อนี้ค่ะเข้ากับมื้ออื่น ก็บ่รู้ว่าเฮาสิมาแบบเสียเที่ยวบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก็ท่าเบิ่งนำกันเนาะน้องแนมก็ขอโทษขออภัยดีๆเด้อพามาเที่ยวก็มาให้เห็นพายุก่อนแต่ว่า ทางส่วนตัวคิดว่าตัวเองคือสิปลอดภัยอยู่ FC แล้วก็ทุกท่านบ่ต้องเป็นห่วงเด้อพี่น้องแล้วก็มากับเอื้อยสองคนเนาะเพิ่นคือสิโอเคอยู่น้องแนมคิดว่าเดี๋ยวมันก็คือสิเซาแล้วเราจึงสิกลับโรงแรมที่พักเราหั้นน่ะ อะ สำหรับมื้อนี้น้องแนมก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออะ โอเค พายุเดี๋ยวสิกินซินดาต่อก่อน เบิดหามีแต่เฮา เบิดหามีแต่เฮาเด็กสองเด็กเสิร์ฟบ่อยู่เขาเจ้าไปอยู่เอาเครื่องอยู่สันลุมเบิดไง บ๊ายบาย ปิดคลิปแล้ว ปิดคลิปไปด้วยพายุ
เพื่อนไหนเลยเพื่อนไหนเพื่อนแล้ว